สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรศรีนำเอ็ม ตำแหน่งครูกศน.ตำบลลำภู สังกัดกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู เชิญทุกท่านมาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนตำบลลำภู ประเภทแหล่งศิลปกรรมวัด วัดสร้าง ศาสนสถาน วัดพระราชศรีสุมังหายโศก หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดโพสีหายโศก บ้านลำภู ซึ่งตั้งอยู่บ้านลำภู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู บริเวณวัดมีเนื้อที่ 3 ไร่ 3 งาน 45 ตารางวา โดยมีหลวงพ่อสมบัติ อินทปัญโย เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ภายในวัดมีหลวงพ่อพุทธศรีวิชัย หรือพระเจ้าใหญ่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปโบราณอายุหลายร้อยปีมาแล้ว มีพุทธลักษณะประทับนั่งขัดสมาธิ ลาภปางมารวิชัย วัสดุปูนปั้น ทาสีทอง มีขนาดหน้าตักกว้าง 190 เซนติเมตร ชาวบ้านสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรุ่นเดียวกันกับพระชัยเชษฐาธิราชที่ตั้งอยู่วัดศรีคุณเมือง อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าบ้านเจ้าเมืองและชาวบ้านเคารพนับถือ ใช้เป็นพระประธานในพิธี ถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และน้ำดื่มสาบาน ไว้ให้พุทธศาสนิกชนที่นับถือได้มาทำบุญกราบไหว้ จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน ที่เล่าสืบต่อกันมากล่าวไว้ว่า พระราชสีสุมังหายโศก พระเจ้าใหญ่องค์นี้สามารถแสดงปาฏิหาริย์ช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบกับความเดือดร้อน มีทุกข์ มีโศก มีของหาย เมื่อได้มากราบไหว้ หรือมาขอบนบาน เรื่องทุกข์โศกก็ดีขึ้น ของที่หายก็จะได้กลับมาอย่างน่าอัศจรรย์ ชาวบ้านยังเล่าอีกว่า ถ้าการมาขอคำสาบาน บนบานไม่จริง หรือมีการลบหลู่ในความเชื่อ จะเกิดเหตุอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ทางวัดและชาวบ้าน จะประกอบพิธีทำบุญใหญ่ ถวายองค์หลวงพ่อพุทธศรีวิชัย เพื่อทำการแก้บนประจำปี ขอเชิญทุกท่านแวะทำบุญกราบไหว้ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวได้ ณ วัดโพสีหายโศก วัดบ้านลำภูนะคะ